ไม่มีข้อมูลแล้วค่ะตอนนี้ฟังอาจารย์ตู่แล้ว
ค่ะ จากที่ทราบว่าต่อทำไมต่อต้อง มีชีวิตที่ลำบากก็จากฝ่ายแนะแนวโรงเรียนนะคะ ฝ่ายแนะแนวเขาก็จะไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ก็ไปหลายครอบครัวหลายที่สำหรับเด็กที่มีปัญหา พอไปเยี่ยมบ้านต่อจะเห็นความลำบากว่าบ้านต่อเนี่ยจะพังมิพังแหล่ค่ะเป็นเพิงออกมาแล้วคนก็อาศัยอยู่เยอะมากมีทั้งคุณยายมีทั้งแม่ มีทั้งน้าแล้วนอนรวมกันยังไงอยู่กันยังไง ฝ่ายแนะแนวก็พยายามจะช่วยเหลือเด็ก นะคะแล้วเด็กก็ ต้องเรียนดีด้วยถึงจะช่วยเหลือได้ ถ้าเด็กเกเรก็ช่วยไม่ไหวก็เลยดูว่าเอ๊ะต่อเนี่ย ชีวิตเขาแย่นะแต่เขาเป็นคนที่จะใฝ่เรียน แล้วก็ฉลาดต่อก็จะเป็นเด็กฉลาด
อืม
ฉลาดที่จะเรียนรู้อะไรง่ายๆอ่ะ พอครูสอนอะไรพอสังเกตดูว่าในห้องเนี่ย ต่อจะรับอะไรได้เร็วมากเร็วกว่าคนอื่นฉลาดตอบแล้วก็ คือกระล่อนที่จะเป็นเด็กดีอ่ะ <laughs> ทำยังไงถึงจะเป็นเด็กดีคือเขามีความฉลาดก็เลย พี่เดย์ก็มาถามว่าอาจารย์คะอยากจะ ช่วยเหลือเด็กอุปถัมภ์เด็ก เพราะเขาก็อยากทำบุญ คือทำบุญกับเด็กก็เยอะแล้วอย่างเช่นเด็กคนไหนที่เสื้อขาด มีไหมที่ไม่มีเสื้อจะใส่ รองเท้าขาดเด็กก็พยายามที่จะให้เราช่วยดูให้ครูช่วยดู แล้วก็ซื้อให้เด็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะไม่ได้อุปการะนะคะหมายถึงว่าเจอเด็กที่ ไม่มีรองเท้าจะใส่
เดี๋ยวนี้เขาก็ยังทำอยู่นะคะเขาไปโรงเรียนสัตยาไสอะค่ะเขาก็ยังไปซื้อรองเท้าให้กับเด็กนักเรียนที่เราไม่มีรองเท้าที่ไม่มีรองเท้าอะนะคะเขาก็
ครูบอกเขาหรือเขามาเอง
เขามาเองค่ะครูไม่ได้บอกเลยครูไม่ได้บอกเขา
เขาคือเป็นจิตวิญญาณของเขาที่อยากจะช่วยเหลือเลยนะคะเขาทำของเขาเอง
ค่ะ ไม่ได้บอกค่ะเขาก็จะมาถามบางทีเขาก็โทรศัพท์มามีไหมคะ เดย์อยากทำบุญหนูอยากทำบุญ เราก็ไปหาดูเด็กเด็กคนไหนที่ยากจนที่ไม่มีรองเท้าใส่พ่อแม่ไม่มี ตังมาให้มาโรงเรียนก็จะ ดูจากฝ่ายแนะแนวแล้วก็ คือเราสอนเด็กอยู่แล้วค่ะเราจะใกล้ชิดกับเด็กก็จะรู้จักเด็กเด็กไม่ค่อยกล้าบอกหรอกค่ะว่าตัวเองยากจนเด็กจะอาย
อืม
ธรรมชาติของเด็กอ่ะ
ใช่
บอกว่าใครไม่มีตังทานอาหารกลางวันเด็กก็ไม่บอกเพราะว่าอาย อายที่ตัวเองยากจน
เพราะโรงเรียนในเขตนี้นะคะโรงเรียนที่นี่เนี่ยเป็นเด็กที่หมายถึงว่าฐานะเนี่ยปานกลางลงไปข้างล่างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ใช่เป็นโรงเรียนเกรด A เกรด B อย่างนั้นนะคะเป็นโรงเรียนที่ อย่างครูเนี่ยเป็นครูเนี่ยต้องเป็นครูด้วยจิตวิญญาณ เด็กเนี่ยส่วนมากเป็นเด็กบ้านแตกนะคะเด็กจะอยู่กับคุณย่าคุณยาย
ค่ะ
แล้วบางทีก็ไม่มีอาหารรับประทานครูต้องเข้าเจียดเงินเดือนเนี่ยเพื่อไปซื้อข้าวสารให้กับเด็กให้เด็กได้รับประทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเข้าไปดูแลตรงนั้นด้วยนะคะตรงนี้ค่ะเพราะงั้น น่าสงสารนะคะเด็กเด็กที่อยู่ในละแวกตรงนี้นะคะเหมือนกับสมัยก่อนชุมชนแถวนี้มันเป็นชุมชนที่เหมือนกับว่า
แออัด
แออัด
ค่ะ
นะคะแล้วก็
อยู่ตามซอกตามซอยเยอะ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเล่าเรื่องต่อกับพี่เดย์ต่อ
ฮ่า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 
ว่าเจอ
ทีนี้ หลังจากนั้นเขาก็ มาพบครูบอกว่าอยากจะอุปการะเด็ก2คน ขอสัก2คนสิ นะคะ ครูก็เอ๊ะจะหาใครนะก็คิดหนักเหมือนกันเพราะเด็กมันเยอะเด็กยากจนก็เยอะก็ พยายาม ขณะที่เราสอนนี่เราก็ดูว่าจะมีเด็กคนไหน คือต้องดูด้วยว่าเด็กคนนี้ดีไหม คืออุปการะแล้วเนี่ยเขาจะเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนไหม ก็เลยเจอเด็ก2คนเนี่ยคือต่อกับก๊อฟค่ะ ต่อกับก๊อฟ
ต่อด้วยคนน้องใช่ไหมคะ คน
ต่ออยู่ม.ตอนนั้นอยู่ม.ต้นก๊อฟ ก็ม.3 มั้งต่อน่าจะม.1 ค่ะ
อ๋อแสดงว่าต่อคนคนเล็กพี่เขาจำไม่ได้หรอกรายละเอียดอืมอืม
ค่ะ ต่อตัวเล็ก ก๊อฟม.3 ก๊อฟเด็กโตค่ะ
จ้าจ้า
ก็2คนเนี่ยครูก็เขาก็จะบอกว่าอาจารย์ตู่ช่วยดูหน่อย แล้วก็เดย์ก็จะไม่ คือให้สังเกตพฤติกรรม นะคะครูก็มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านก็ไปเยี่ยมบ้านว่าเขายากจนจริงๆแล้วเดย์เขาก็บอกว่าลองให้ดูงั้นถ้าอาจารย์ตู่เลือก2คนนี้แล้วก็ ให้ช่วยดูต่อไปหน่อย นะให้ดูต่อไปก็ ครูก็เป็นภารกิจต้องมาดูแลเขาเป็นพิเศษก็คือต้องดูในเรื่องของนิสัยเรื่องการมาโรงเรียนว่ามาทันไหม นะคะ เขาก็มาโรงเรียนทัน
ก็คือติดตามพฤติกรรมให้ว่างั้นเถอะ
ค่ะติดตามพฤติกรรมเขาตลอดเลยกลางวันเดย์ก็จะให้ตังมาเป็นสัปดาห์ก็จำไม่ได้สัปดาห์เท่าไหร่นะแต่
อืม อืม
รู้สึกว่าจะให้ค่าอาหารกลางวันเขาต่อวันเนี่ย50 บาท นะแล้วก็ซื้อนมให้ กลัวเขาไม่ดื่มไหมคะกลัวว่า นมถ้าเกิดว่าให้ตังไปเดี๋ยวเขาไม่ดื่มก็ต้องดื่มให้เห็นต้องดื่มให้หมดกล่องเราก็ต้องไปดูเด็กตอนกลางวันนะหนูต้องทานข้าวแล้วหนูมาดื่มนมให้หมดนะลูกเขาก็จะดื่มนมทานข้าวแล้วก็พยายามที่จะทำตัวเป็นคนดีอะทำความดี
ต้องซื้อ อืม อืม
ตอนแรกก็เฉยๆพอรู้สึกว่าเขาได้ทุนมีผู้อุปการะแล้วเขาก็จะ ทำตัวดีขึ้น
มีกำลังใจขึ้นเนอะอืม
มีกำลังใจใช่ เวลาเรียนก็สดชื่น ตอนแรกดูเขา
อืม
เหี่ยวเฉาอ่ะ
อือฮึ
ดูชีวิตเขาเซ็งอ่ะสังกตาย แต่พอมีคนอุปการะเลี้ยงดูเขาเขาก็รู้สึกหน้าตาเขาอิ่มเอิบสดชื่นขึ้นแล้ววันหยุดเนี่ยอย่างเช่นวันศุกร์เนี่ย เดย์เขาจะให้กลับไปนอนที่บ้านเดย์ ก็คือว่าเรียกแม่เลยนะทีเนี้ย
อืม อือฮึ
นะคะเรียกเดย์ว่าแม่เดย์ ก็วันศุกร์ก็จะกลับไปบ้าน กลับไปที่พักของเดย์ที่ดินแดง
อืม
นะตอนแรกเดย์ก็จะมารับแต่พอเด็กสามารถไปรถเมล์เองได้ ก็จะนั่งรถเมล์ไปก็ไปช่วยเดย์แล้วกลางคืนบางครั้งเนี่ยเดย์ก็จะให้ไปช่วยที่เขาโชว์ นะบางครั้งเด็กก็โชว์ด้วยเด็กก็ชอบด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะต่อเนี่ยต่อก็จะช่วยโชว์เป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยใส่ผม
อืม จ้ะ อือฮึ อือฮึ
หยิกๆก็จะช่วยเวลาเราไปงานเด็กก็จะมีงานบ่อยนะ วันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเชิญครูไปชวนครูไป นะครูก็ไปดูซินะคะ
ตอนนั้นไปเจอเธออืม
เราไม่เคยไปงานคืนเนาะ
อืม
ก็ไปที่สีลมใช่ไหมตอนนั้นอะ
ซอย14รู้สึกซอย14นะ
อ่าค่ะ ค่ะก็ไปดูเขาว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเขาก็ออกมาโชว์โอ้เขาทำลิปซิงค์อะไรได้สวยงามมาก แล้วก็
เก่งเก่งรู้สึกก็จะเคยได้รางวัลนะ
ค่ะ
รางวัลของกระเทยของโลกเลยนะที่เขามาให้รางวัลกันอ่ะ
แล้วต่อก็จะมาดูแลครูดีมากเลย
อืม
เด็กเด็กคนเนี้ย
อือฮึ
เขาบอกอาจารย์นั่งตรงนี้นะอาจารย์ทานน้ำก่อนหรือว่าเขาให้ของชำร่วยต่อก็จะรีบวิ่งออกมาให้กับกอล์ฟอะมาดูแลครู
อื
นะเขาก็น่ารักอะค่ะแล้วพอวันจันทร์เขาก็จะมาเรียนหนังสือ
ม อืม
เพราะฉะนั้น ในขณะเนี้ยที่เด็กไปอยู่ไปช่วยเดย์ในวันหยุดเนี่ยเขาก็จะได้ประสบการณ์ชีวิตเดย์ก็จะสอนอยู่บ้านก็จะสอนในเรื่องของการซักรีดเสื้อผ้า ไม่ใช่ว่าให้ไปอยู่แล้วไปนอนเปล่าๆจะต้องซักรีดเสื้อผ้าตัวเองแล้วมีระเบียบวินัยในการดูแลบ้าน
อืม
เขาจะสอนในวันหยุดอะฝึกเด็ก
ฝึกฝึกฝึกให้มีวินัยนะอืม
ค่ะ แล้วก็ฝึกความซื่อสัตย์
อืม
การวางเงินอะไรไว้เนี่ยเขาก็จะดูเด็กสองคนเนี่ย นะคะเด็กก็จะมีระเบียบวินัยดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเด็กจะชอบ
คือฝึกจากประสบการณ์ตรงเลย
ฝึกประสบการณ์จริงๆ
อื
ค่ะ
ม
แล้วต่อมาหลังจากนั้นเขาก็จบม.3 ไป พอจบม.3 แล้วก็ไม่ได้อุปการะตรงนี้เราก็ไม่ได้ดูแลเด็กตรงนี้นะคะ
อืม
เด็กก็จะไปเรียนต่อพอไปเรียนต่อก็มีโอกาสเจอเด็กบ้างตอนวันเกิดของเดย์เขาจะจัดทุกปี นะจัดทุกปีแต่ก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยอย่างเช่นไป ที่ไหนร้านของเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสไปเจอเด็กสองคนนี้อีกมันก็เติบโตขึ้นมาดูเป็นหนุ่มขึ้น
เขาไปอยู่บ้านพี่เดย์เลย
คราวหลังก็ไปอยู่บ้านเดย์เลยนะคะ ไปอยู่บ้านเดย์จนกระทั่งเขา แข็งแรงอ่ะเดย์คิดว่าเขาแข็งแรงเขาก็ออกไปทำงานของเขา ออกไปทำงาน โดย เขาเลือกเองว่าจะไปทำอะไร พักหลังครูก็ไม่ทราบว่าเขาไปทำอะไรเขากลับมาหาครูเมื่อปีที่แล้ว
อืม
กลับมาก็เขาแต่งตัว เราก็ว่าเขาหล่อมากอะนะ ถือกระเป๋า <laughs> ดูบุคลิกลักษณะดีมากกลับมาตกใจว่าเอ๊ะ หายไปไหน เขาบอกคิดถึงครูตลอดเวลา เพราะว่าครูให้ชีวิต
อืม
นอกจากแม่เดย์แล้วเนี่ย ครูก็ยังให้ชีวิตผม ผมระลึกถึงครูเสมอ ก็ดีใจอ่ะเขาบอกเขาก็ซื้อของมาฝากครู
สองคนเลยหรือคนเดียว
ค่ะมาทีละคน ค่ะ
อืมมาทั้งสองคนเลยเหรอ
ค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออดีใจนะครูดีใจมากเลยคิดว่าไม่เจอเธอแล้วเพราะว่าก็ถามจากเดย์ถามจากแม่เดย์แม่เดย์ก็บอกมันไปทำงานแล้ว
อืม
นะเธอก็มีครอบครัวแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าเขาก็มีครอบครัวแล้วเขาทำงานแล้วทำงานบางต่อนี้รู้สึกจะไปอยู่เมืองนอกด้วย
อ๋อเหรออืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งไปอยู่ต่างประเทศ
จ้ะ
ไป ไปทำร้านอาหารนะ
อืม
ไปทำตอนแรกเป็นลูกจ้างเขาข้างหลังก็ไปทำร้านตัวเอง
อืม เก่งเนาะ
อาจารย์ เขาก็บอกว่าอาจารย์ครับผม ได้ประสบการณ์จากแม่เดย์แม่เดย์สอนผมมาผมเรียนรู้ทุกอย่างจากแม่เดย์แล้ว
อืม
ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นน่ะ
อืม
เขาก็คุยว่าเขามีเงินมีทองอะไรเยอะ
เขามีความมั่นใจ
ค่ะมีความมั่นใจ เขาก็
จากประสบการณ์ที่เดย์ก็สอนให้ใช่ไหม
ค่ะ คราวหลังเขาก็กลับมาหาอีก
อืม
กลับมาหาบอกว่าอาจารย์ครับ ผมอยากจะให้อาจารย์ ไปทำบุญบ้านผม เขาทำบุญบ้าน แล้วให้ไปดูซิว่า ผมมีชีวิตอยู่เป็นยังไง จากที่เขายากจนเนี่ยเขาอยากให้เราดูตอนเนี้ยเขาเป็นยังไง ก็เลยไปงานเขา
คนไหนอ่ะ
คนเล็กอะค่ะ
อ๋อ
แต่คนโตรู้สึกสู้คนเล็กไม่ได้
อ๋อเหรอ
คนโตนั้นหล่อค่ะ
อืมหน้าตาดี
หน้าตาหล่อ หน้าตาดี
แล้วคนที่ไปอยู่เมืองนอกคนไหนคนเล็กคนโต
คนเล็ก
คนเล็กอ๋อคนเล็กก็ฉลาดอืม
ค่ะ ฉลาดไอเนี้ยฉลาด ก็มีโอกาสไปเจอเขา
อืม อ๋อคนเล็กก็จะไปเปิดร้านอาหาร
ค่ะไปเปิดร้านอาหารเมืองนอกเขาบอกตอนแรกก็เป็นลูกจ้างเขานั่นแหละ
อืม อืม
แต่อยู่ไปอยู่มาก็ผมก็
อเมริกาเหรอ
ไม่รู้สึกไปอยู่ ฮ่องกงหรืออะไรเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่แน่ใจจำไม่ได้ <laughs> ลูกศิษย์เยอะนะคะจำไม่ได้
อ่าฮะ ฮ่าฮะ
เขาก็มีชีวิตดีขึ้น แล้วก็กลับมาเมืองไทยก็บินไปบินมาเขาบอกเขาบินไปบินมาแล้วขณะนี้มาทำแบงก์ Bank of ฮ่องกง มีใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ แล้วก็บางครั้งนี่เขาก็ให้เดย์ไปโชว์ที่งานของเขางานปีใหม่ของแบงก์อ่ะ
อื
บอกแต่เขาก็มาติดต่อบอกว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับผมทำไงแม่เดย์จะไปโชว์ให้ผม
ม
ก็ไปคุยกับแม่เขาดีๆสิ นะแล้วก็ถึงวันเกิดของแม่เดย์เดย์รู้สึกจะเกิด14 สิงหา
อืม
เขาบอกว่าอาจารย์ครับอาจารย์ห้ามบอกแม่เดย์นะ ว่าผมจะไป พอถึงวันเกิดเดย์ ส่วนมากเราก็จะไปทุกครั้งเดย์ก็จะบอกอาจารย์คะ มาเที่ยวบ้านเดย์นะเพราะที่บ้านเขาจะมี